ไฟกางร่มครับผม จำฟ้าเลยครับ เป็นจั่งใด กางร่มแล้วครับผม กางสมบูรณ์ พู้นละครับ ไกลๆพู้นครับ เหลียวบ่เห็นแล้วครับ สุดลูกหูลูกตา ถือว่าเหลียวบ่เห็นนะครับผม เหลียวบ่เห็นแล้ว บักไกลเลยครับผม โอ้ เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ป๊าด บักไกลเลยครับผม ได้หลายนาทีอยู่ครับนี่ ลงมาแล้ว ไกลๆพู้นครับ อยู่ไกลๆพู้นล่ะครับ ในกล้องอาจจะบ่เห็นครับผม แต่ในสายตาผมเห็นยังบ่ทันตกครับผม ป๊าดโธ่ หนึ่ง สอง สาม เป๊ะ